สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับแม่จ๋านะคะ ในห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะลูก แต่วันนี้เราจะขึ้นเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะแม่จ๋าขอนอกเรื่องหน่อยนะคะ มีแม่จ๋าเจอลูกๆนักเรียนของแม่จ๋ามีการถามว่า เมื่อไหร่แม่จ๋าจะไม่ให้งานลูกสักที แม่จ๋าก็อยากจะทำแบบนั้นนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของแม่จ๋าก็คือการสอนนักเรียน แต่ถ้าลูกๆจะไม่ทำตามแม่จ๋าก็แล้วแต่นะคะ แต่เมื่อเวลาประเมินแม่จ๋าก็ต้องประเมินตาม การเรียนแล้วก็ตาม ขั้นตอนหรือ วิธีการประเมินผลของแม่จ๋านะคะ โอเคนะคะลูกๆ แม่จ๋าชอบละค่ะลูกถ้าไม่ต้องสอนน่ะแม่จ๋าก็สบาย นะคะ แต่ด้วยหน้าที่นะคะลูกแม่จ๋าต้องทำหน้าที่ของแม่จ๋าให้ดีที่สุด ส่วนลูกๆก็ ต้องทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดด้วยเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะลูก ค่ะ ขอให้ลูกๆเนี่ยเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 145 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะลูก ลูกดูเลยมีส้ม 8 ผล มีส้ม 7 ผล มีส้มทั้งหมด 15 ผล นะคะ ถ้าเราจะแยกส่วนย่อย ส่วนรวมก็คือ 15 ส่วนย่อยก็คือ 8 และ 7 ใช่ไหมคะ8 รวมกับ 7 ก็ได้เท่ากับ 15 จะเห็นได้ว่า 8 บวก 7 เท่ากับ 15 และ จะเอา 7 มาบวก 8 ก็ยังได้ค่าเท่าเดิมก็คือ 15 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะลูก 15 ลบ 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็ได้เท่ากับ 7 ใช่ไหมคะ ทีนี้ 15 มาลบ 7 ก็ได้เท่ากับ 8 ดังนั้นนะคะลูกดังนั้นจะเห็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบดังนี้ 8 บวก 7 เท่ากับ 15 7 ไปบวกกับ 8 ผลลัพธ์ก็ยังคงเท่าเดิมก็คือ 15 นะคะ ทีนี้ 15 ลบ 7ขอโทษ 15 ลบ 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ค่ะ ได้เท่ากับ 7 นะคะ และเมื่อนำ 15 ไปลบ 7 ก็ได้เท่ากับ 8 นะคะ ทีนี้นะคะ ผลบวกของ2จำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นนะคะลูก จะได้ผลลบเท่ากับอีกจำนวนหนึ่ง อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ลูกๆศึกษาเนื้อหาเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้จากหน้านี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อศึกษาแล้วเราก็จะต้องไปทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการย้ำความเข้าใจของเรานะคะลูก ไปชมกันในสไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 115 นะคะ ลูกดูเลยนะคะ ข้อ 2 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ คำสั่งก็คือเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อ และก็แม่จ๋าจะบอกว่าแม่จ๋าเนี่ยให้งานลูกแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้มากจนเกินไปเลยนะคะ ถ้าลูกมาเรียนที่โรงเรียนอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่นี่เนื่องจากว่าแม่จ๋าเข้าใจสถานการณ์ เข้าใจลูกๆ เข้าใจผู้ปกครองนะคะ แม่จ๋าก็เลยให้งานที่แม่จ๋าคิดว่ามันเหมาะสมกับลูกๆแล้ว นะคะค่ะสำหรับวันนี้มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ แม่จ๋าอยากให้ลูกๆสู้ๆนะคะ เหมือนกับที่แม่จ๋าได้บอกตัวเองทุกวันนะคะ ไม่ใช่แต่ลูกๆ แต่แม่จ๋าสอนแบบนี้ภาระงานจะเยอะกว่าการสอนที่โรงเรียนเป็นหลายเท่านะคะ ขอให้เราสู้ๆและผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ได้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 8 ข้อค่ะลูก โอเคนะคะ ค่ะ แล้วเรามาเจอกันอีกครั้งในชั่วโมงต่อไปนะคะ ลูกก็คือวันพรุ่งนี้ ลูกๆจะเจอกับแม่จ๋าทุกวันเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ